ดูระยะตัวเองดีๆขาพร้อมไอ้ทิมเนี่ยขาขยง เห็นไหมพอป้า เป่านกหวีดปุ๊บทิมทอยก็ฟังเสียงนกหวีดไงไม่ฟังเสียงป้าไงไม่ฟังดูเขาเตะอ้าวทอยเตะเองทิม footwork เอาดูขาเขา อ้าว ทำยังไงวะทิมวะเดี๋ยวใหม่ หยุด กระโดดต่อ ต่อไปตาทิม เอาเตะทำไมไม่โดน ต่อไปตาทอยไอ้ทิมขาเนี่ย เห็นไหม reaction ช้าไง ตาน่ะมองขาเขาอ่านเขาจะเตะตอนไหนเห็นไหมเขาหลบได้ ขางั้นแหละ ทำไมได้แล้วใช่ไหมนี่ขยิงต่อที่ถอยขยิง อย่าเร็วนะอย่าเร็วนะ ช้าๆนะ อย่างนี้ขยิง
ทิมมาชอบเข้าวาง
ไม่เขาเข้าเร็วหนูก็ต้องนั่นระวังเซตใหม่ ขา ถอยจัดต่อไปตาทอยดิ ต่อไปตาทอย กระโดดไปรอ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะเซตก่อน เอาเตะไม่เคยโดนไหมเขาหลบเร็วอ่ะ เอาต่อไปตาทีมเตะใจเย็นขยิงรอ ไอ้ทีมเอ้ยกะระยะไงไม่เคยโดนเป้าเลยวะ นี่ใกล้เคียงเนี่ย
ก็ทอยทำแบบ
ไม่หนูต้องกะให้โดนเกาะไอ้นี่ต้องหลบไปนะ
เขา
เริ่ม ขยิงขาไงใครก่อน
มาแล้วมันจะโดนดิน
อยู่ตรงเกาะมองที่เกาะ ต่อไปตาทอยนะใจเย็นนะ
ป๊าป๊าทำอย่างนี้นะ
หนูจะอยู่ล้นขอบวะน่ะ
ป๊าป๊าเป็นมันทำอย่างนี้
ทำได้เขาไปหาเขาต้องหลบอย่างเดียวเขาดูขาหนูอย่างเดียว <coughs> นั่นแหละหลบไปทัน อ่านขาเขา อยู่ใกล้ๆอ่านขาเขา ทอยต้องหนีสุดตีนเลยทอยอ่านขาเขาดูระยะ เห็นไหมล่ะ ขยิง
ทีมดูไอ้ทอยเขย่งสิ
เอ้ย นั่นแหละมันโดนทอยขยิง
เตะเลยเตะ
กระโดดอ่ะ เราจะรับอ่ะเราต้องกระโดดขาไอ้ทิมอ่ะ ขากระโดดเตรียมรับอ่ะ
ให้มันกระโดดอย่างนั้นเหนื่อยตาย
ไม่ช่างมันเถอะมันทำไม่เป็นสักทีให้มันกระโดดอย่างนี้ไปก่อน ไม่มันไม่ได้เลยไงแค่ทางให้มันบอลมันไม่ได้เลย ไม่เป็นไง
มิวมองนี่
เตะไปเลยมันช่างมันไม่ออกเตะไปเลยลูก เอออยู่งั้นแหละอยู่ตรงนั้น ทำไมถอยทำไมตายเองเตะ หยุดขยิงต่อเตะตรงนั้นแหละเริ่มจากจุดนั้น
อันนี้น้ำนะลูก
ขยิง
น้ำนะ
ไม่ทนทนสองครั้ง
ใครก่อน เห็นไหม ต่อไปตาทอย
มองเกราะสิ
มองเกาะมองขาเขาน่ะ เออ เริ่มไหม เนี่ยขามันสั้นไงนั่นเห็นไหมมันเตะไม่โดนไอ้ทอยสักที
ก็บอกว่าผมต่อยสองครั้งได้
ไม่ไปถอยไปเลยถอยพ้นไปเลย หนูก็ขยับ หนู ขาต้องไว power เวลากระโดดอ่ะ
ก็ถอยสองครั้งก็บอกบ้าบอกทำได้
ไอ้ทีมป้าป้าบอกหนูว่ายังไงวะ กระโดดดีๆ ไอ้ท้อไอ้ทิมอ่ะโอ้ย ตั้งรอรับดูขาเขาไปดูหน้าเขาดูขาเขาดิเขาจะมายังไง ถูก อีกครั้งหนึ่ง step อีกครั้งหนึ่ง side step เนี่ย เออ ขากระโดดให้ไวลบ ชัด เอาใหม่แบบนี้ดีขึ้นดูขาเขาหลบออกมา
ผมไปจอจริงใช่ไหม
ไม่ตาเอาตาทิมให้ได้ก่อน ถอยเตะต่อเตะถึงตัวเลยนะ อ้าวเห็นไหมช้าเห็นไหม อ้าวเห็นไหมเรียก เขาจะ ห่างขนาดนี้ยังไงก็ไม่โดนหรอก เนี่ยพอบอกให้ เออ เอาอีก อยู่ใกล้กว่านี้หน่อยทอยคนละช่องเลย ไม่ขยับอะไรอยู่คนละอยู่ใกล้ๆกันอีกยิ้มอยู่ใกล้อีก ขากระโดดนะ ดูอีกละจะไปทันอะไรทีมเตรียมรับ น่ะหนีละหนีละ เริ่ม เนี่ยหนีก่อนนะ เตะเลย เออ เริ่มไหม เร่งเร็วละ เตะเลย
น้องคิดจ๋าน้องคิด
นั่นน่ะมันห่าง
กระโดดหลบได้
เห็นไหมแล้วมันพ้นไหมล่ะ เริ่ม หมุนวนมางี้
ทำไมมันโดนจังหวะได้
ไอ้ทีมมันต้องไวอ่ะต้องอ่านขาเขาให้เป็นอ่ะ ไอ้อีละไอ้ละ เอาต่อ วนเลยเวลาเตะนะ side step ออกมาแล้วฉากออกมาวนเล่นฉากเลย ต่อ เห็นไหมโดนไหมล่ะทีนี้